ถ้ามีรากฟันเทียมอยู่ในปากอยู่แล้วแล้วเราจะต้องจัดฟันด้วยเราจะจัดฟันได้ไหมนะครับมาเฉลยกันวันนี้ครับ สวัสดีครับหมอตี้นะครับ มีหลายกรณีเลยที่คนไข้เนี่ยอยากจะจัดฟันแต่ตรวจพบว่าอ้าวคนไข้ใส่รากฟันเทียมมาอยู่แล้วแล้วทีนี้เราจะจัดฟันได้หรือเปล่า คำตอบของหมอก็คือว่า มันมีทั้งได้และไม่ได้นะครับ ไอ้คำว่าได้คือสมมุติว่าปัญหาของการจัดฟันนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับตำแหน่งของรากฟันเทียมอย่างเช่นเราใส่รากฟันเทียมอยู่ที่ฟันกรามข้างใน แต่เราต้องการจัดปิดช่องห่างฟันหน้าแค่นี้มันไม่ได้เกี่ยวกันเราไม่ได้เคลื่อนขยับฟันกรามข้างในดังนั้นอย่างนี้จัดได้สบายไม่มีปัญหานะครับกับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าการจัดฟันเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับไอ้ฟันซี่ที่มีรากฟันเทียมอยู่นี่แหละแต่ว่ามันมีการเคลื่อนฟันโดยรวมเนี่ยเป็นเป็นระยะทางหรือมุมองศาไม่มากนะครับถ้าเราจัดเสร็จแล้วไอ้รากฟันเทียมเดิมนะครับยังอยู่ในมุมที่สามารถทำครอบฟันใหม่ปรับมุมนะครับเปลี่ยนตำแหน่งฟันตามฟันธรรมชาติที่เคลื่อนไปยังขยับได้แบบนี้ก็สามารถจัดฟันได้เช่นเดียวกัน นะครับแต่แบบสุดท้ายที่จะจัดไม่ได้เลยนั่นคือมีการขยับของฟันเป็นระยะทางหรือมุมองศาที่เยอะทำให้รากฟันเทียมที่เคยใส่อยู่แล้วเนี่ยมันขัดขวางนะครับหรือว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถทำฟันตำแหน่งใหม่ให้เข้ากับฟันที่จัดใหม่เสร็จแล้วได้แบบนี้ คงมีความจำเป็นอาจจะต้องพิจารณา ถอนหรือรื้อรากฟันเทียมออกก่อนที่เราจะจัดฟันนะครับก็มีทั้งสามแบบนี่คือคำตอบนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ